สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ สาม ใบค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะ คนวันอาทิตย์มาเลย สาม ใบ คนวันอาทิตย์ได้ สาม ถ้วยนะคะ The Sun นะคะ สี่ดาบนิดนึงนะ เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะ ได้ celebrate สังสรรค์ปาร์ตี้นู่นนี่นั่นนะคะ หรือได้พบเจอกับคนที่อ่าเจอแล้วเมาแตกเมาแตนนะคะ มันอาจจะไม่ได้เจอกันมานานหรือสักระยะหนึ่งนะคะนะ วันนี้ก็เลยแบบว่าเมากัน แบบสนุกมันเมามันมากนะคะ บางคนมีนัดกินหมูกระทะ <laughs> ว่าไปเนาะนะคะ มี The Sun ทุกอย่างวันนี้ก็สุดแสนจะสว่างสดใสค่ะนะคะ ดวงแข็งยังแข็งโป๊กนะ แต่ระวังเรื่องของสี่ดาบนิดนึงนะคะ อาจจะมีภัยมืดคุกคามได้แล้ว <laughs> นะคะ บางคนเริ่มไม่สบายนะคะ แต่ไม่รู้ตัวนะคะ บางคนอาจจะมี holiday นะคะ หรือว่าได้เวเคชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หยุดพักผ่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ไปกินหมูกระทะอะไรก็ว่าไปนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะคะ อ่ามีสิบไม้เท้านะ เขาบอกว่าอาจจะมีภาระหน้าที่รอคุณอยู่ในวันนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรคุณทำได้อยู่แล้ว หนักหนาแค่ไหนก็ทำมันสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ คนวันจันทร์สามใบ เอาคนวันจันทร์มาห้าไม้เท้านะคะ มา Temperance นะคะ มา Death อ่ะคนวันจันทร์เป็นยังไงเนี่ยฮะ ฮะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะมีความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ห้าไม้เท้านะทำอะไรมักไม่ราบรื่นนะคะ มีคนคอยขัด จังหวะหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันติดขัดไปหมดนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทด้วย หรือว่าการอ่าคิดพูดเหตุพูดที่แบบว่าอ่า ไม่ลงรอยกันได้นะคะ มีการถกเถียงกันได้นะคะนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายได้นะคะ มีเรื่องของเดทด้วยระวังสุขภาพนะนะคะ ข่าวคนเจ็บคนจากหรือว่าได้รับข่าวว่าใครไม่สบายอยู่ยังไงอะไรยังไง อาจจะต้องไปเยี่ยมไปโรงพยาบาล หรือว่าอาจจะต้องอ่าไปร่วมงานขาวดำก็เป็นได้ ไปบางคนไปงานศพนะคะนะก็พูดตรงๆนะอย่าว่ากันนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าไพ่บอกยังเป็นควีนคัพอยู่นะคะ ก็นั่นแหละนะอ่าก็คือว่าเรื่องของความเป็นอยู่ก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ บางคนก็มีคนคิดถึงนะคะนะเป็นคนที่เคยให้ข้าวให้น้ำเป็นคนที่เคยดูแลเรานั่นแหละเขาคิดถึงก็ติดต่อกลับหาเขาหน่อยนะคะ ต่อไปคนวันอังคารบ้างนะคะ คนวันอังคารสามใบนะคะ คนวันอังคารมีเจ็ดเหรียญอีกแล้วนะ มีคิงเหรียญก็มาเออเออทำไมไม่อยู่ใบแรกอะ และ อ่ะ อัศวินก็ อัศวินเหรียญก็มาเนี่ยเหรียญคุณอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ <laughs> นะคะนะเขาบอกว่าคนเจ้าชะตาเนี่ยนะ มีเจ็ดเหรียญนะคะเขาบอกว่าบางคนรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะนะคะบางคนก็รอคอยความสำเร็จใดๆที่ตัวเองเป็นผู้ก่อตั้งหรือทำด้วยสองมือนะคะมันยังต้องรอก่อนนะนะคะสุกงอมเมื่อไหร่ก็ถึงเวลาก็ได้คุ้มทุนแน่นอนนะคะนะมีคิงเหรียญวันนี้อาจต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะไฟแนนซ์นะคะหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ financial ต่างๆอะเนาะนะคะก็เป็นได้บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนู่นนี่นั่นนะคะเป็นตัวแทนก็ได้เนาะนะคะอ่าอาจจะมีเรียกว่าไงตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็มีคนมาติดกับจริงๆเขามี Prince of Disc มาด้วยก็คือว่าเขาก็จะเอาเงินมาให้คุณนั่นแหละค่ะก็จะมีเงินเอามาเอามาเอามีคนเอาเงินมาให้คุณนะคะหรือว่าคุณอาจจะไปปรึกษาเรื่องของอ่านายทุนต่างๆนะคะนะคะปรึกษาได้นะคะรอเงินหน่อยแต่เขาก็จะให้คุณนะนะคะหรือบางคนเนี่ยรอมาสักระยะแล้วก็จะได้วันนี้แหละ นะเขาจะเอามาให้แล้วนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่ามีแปดดาบนะพอหลังจากได้เงินแล้วก็เป็นหนี้ <laughs> เป็นหนี้นะคะมันก็รัดก็ตรึงตัวเรานะคะไพ่ทักเตือนนะคะไพ่ทักเตือนว่าอ่าทุกอย่างที่เราตัดสินใจในวันนี้ต้องระวังนะคะทุกอย่างที่เราพูดต้องระวังนะคะทุกอย่างที่เรารับปากรับคำใครต้องระวังเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะมัดผูกมัดตัวเรานะคะนะก็ต้องระวังเรื่องของการกระทำที่ใดๆที่มันจะผูกมัดรัดตึงคุณไม่ให้ฟรีไม่ให้ อ่าขยับเขยื้อนหรือว่าเคลื่อนไหวนะคะประมาณนั้นนะคะตามนั้นเลยต่อไปนะคะ คนวันพุธสามใบคนวันพุธอุ้ยคนวันพุธมี Ace ครับนะอ่า Ace เหรียญนะคะแล้วก็ The Sun อ่า และก็ Judgment นะฮะนะ อ่าไพ่ผิดกับเมื่อวานนี้เลยนะวันพุธนะเออมีดีบ้างอะไรบ้างเนาะ เขาบอกว่าคนวันพุธเนี่ยนะคะเจ้าชะตาได้หนึ่งเหรียญวันนี้ก็ มีตังค์นะเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินดีนะคะหรือว่าได้รับโชคอะไรแบบฟุกๆอะนะหรือว่าบางคนได้เงินก้อนนะคะอ่ามี The Sun ก็อย่างที่บอกนะคะชีวิตสดใสสวยหรูงดงามวันนี้ดั่งทุ่งดอกไม้บานไม่ใช่แต่ลาเวนเดอร์นะคะบานทุกยี่ห้อ <laughs> นะคะนะแสงสว่างจากพระอาทิตย์วันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะมีแสงนำทางนะคะดวงก็แข็งดีนะคะมี judgment นะคะเขาบอกสิ่งที่รอคอยก็จะสิ้นสุดแล้วจะได้รับ จะได้รู้นะคะในสิ่งที่เรารอคอยมานานแสนนานนะคะผลตรวจเลือดตรวจรอบผลวีซ่าถ้าใครรอวีซ่าวันนี้วีซ่าผ่านฉลุยนะคะขอไพ่ทักพิเศษเลยค่ะ อ่ามี The Moon นิดนึงนะคุณนะเขาบอกว่าถ้า The Moon เนี่ยนะคะคุณอาจจะมีเรื่องของการจิตตกคิดกังวลมากเกินเบอร์นะคะหรือมีฝันที่เป็นลางสังเห่าต่างๆนะคะก็ให้สังเกตดูกันแต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดมากเกินเบอร์นี่อย่าไปคิดเลยว่ามันยังไม่จริงนะคะอ่าต่อไปคนวันพฤหัสบ้างสามใบนะคะ วันพฤหัสมี Queen of Wands นะคะ มีสาม ไม้เท้านะคะและสามดาบนะคะคนวันพฤหัสเขาบอกว่า อาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานในงานเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางบางบางสิ่งบางประการอยู่แต่ว่าคุณเอาหูไปนาตาไปไล่นะคะทำได้อีกนานนะนะคะอาจจะมีเรื่องของการขยับขยายนะคะในเรื่องของการงานอยากขยายสาขาอยากขยายแฟรนไชส์อยากจะซื้อเพิ่มอยากจะเพิ่มเติมอยากจะออกไปดิวลูกค้าอาจออกไปพบลูกค้าวันนี้อาจจะต้องมีการเดินทางไปต่างที่ต่างๆนะคะถ้าเป็นองค์กรเดียวเนี่ยอาจจะไป position อื่นๆนะคะไป section อื่นๆนะคะนะหรือว่า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนหน้าที่ก็ได้วันนี้นะคะมีเป็นไปได้นะคะนะระวังเรื่องของอ่ามีดบาดกระดาษบาดนะประประตูหนีบแมวข่วนหมาข่วนอะไรก็ว่าไปนะคะถ้าไม่เป็นทางกายก็เป็นทางใจระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่าวันนี้อาจมีการเดินทางจริงๆนะคะเพราะว่ามี Prince of Swords ด้วยนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าไพ่ทักเตือนว่าอย่า ดื้อดึงนะคะอย่า ทำตัวเป็นเด็กๆนะคะนะอย่า รื้อรั้นไม่ฟังใครรู้จักฟังคนอื่นบ้างก็จะดีนะคะเรื่องใดหนึ่งก็คือเดินทางนั่นแหละนะคะไม่เกี่ยวกันนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ละคนแต่ละเคสนะคะต่อไปคนวันศุกร์สามใบ นะคะคนวันศุกร์มีห้าถ้วยนะคะ มี The Sun อ่า The Sun ขยันทำงาน และ High Priestess นะคะ เขาบอกว่าคนวันศุกร์เนี่ยนะวันนี้นะ นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีบางบางคนคิดมากบางคนมีเรื่องกังวลใจนะคะบางคนเหมือนชีวิตตกอยู่ในความมืดไร้แสงนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังมี The Sun น่ะมาค้ำมาคูณอยู่เพราะฉะนั้นถึงมันจะแย่มันก็แค่ความรู้สึกของคุณนะคะจริงๆมันไม่แย่อะไรนักหนาหรอกนะนะคะมันก็ยังมี The Sun อยู่ดวงยังแข็งดีอยู่นะคะยังมีแสงสว่างส่องนำทางเสมอขอให้คุณเปิดใจเท่านั้นเองนะคะนะออกมาจาก ผลักกะลาให้กระเด็นแล้วก็ออกมาเลย <laughs> กะลามันปิดกั้นแสงคุณไงเออนะคะผลักให้กระเด็นกระดอนเลยนะคะแล้วก็ออกมาแล้วก็มาดูพระอาทิตย์มาดูความสว่างสดใสมาดูสิ่งดีๆที่ดวงชะตาของคุณยังมีอยู่นะคะนะมีตัวอ่า High Priestess เข้ามาเขาบอกวันนี้อาจจะมูนิดนึงคุณนะนะอยากจะคิดอยากจะไปดูหมอคิดอยากจะ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะหรือว่าใครก็พูดถึงที่นู่นดังที่นี่ดังอยากจะไปอยากจะมีที่พึ่งทางใจนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะได้พบเจอผู้คนคนหนึ่งซึ่งมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะนะพูดจาน่ารักอ่อนหวานชดช้อยนะคะนะทำให้คุณหลงเชื่อได้ง่ายนะคะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยบางทีก็ พูดปากหวานแต่ก้นเปรี้ยวนะคะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าไพ่มีหกดาบเขาบอกว่าแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเธอนะทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีแน่นอนนะคะด้วยตัวของมันเองขอให้คุณอย่าจิตตกนะคะขอให้คุณมีกำลังใจที่ดีเข้มแข็งเท่านั้นเองนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปดูให้คนวันเสาร์บ้างนะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคนวันเสาร์มี The Star นะคะ มี King เหรียญนะคะ The Star King เหรียญนะคะอีกใบหนึ่งเป็นห้าเหรียญเอา King เหรียญมากกับห้าเหรียญได้ไง อ่าเขาบอกว่าคนวันเสาร์นะช่วงนี้ทำอะไรมีเรื่องใหม่ๆให้มาทำนะคะนะได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆหรือเริ่มต้นปลูกสร้างหรือว่ามีกำลังกำลังมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะทำอะไรใหม่ๆอยู่นะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะบางคนก็ไปได้ได้ไปเริ่มงานใหม่ก็มีนะคะนะบางคนมีได้เงินลงทุนนะคะกำลังจะลงทุนอะไรกิจการอะไรใหม่ๆอยู่นะคะสามารถทำได้ดีค่ะนะคะนะอืมระวังเรื่องของอะไรรู้ไหมคนมาขอตังค์อืมคนมาขอตังค์วันนี้นะคนมายืมตังค์ระวังนะคะ จะให้ก็ให้ไม่ให้ก็แล้วแต่คุณแต่มันจะมีคนมายืมตังค์นะคะในวันนี้นะเรื่องของความมั่นคงทางการเงินยังดีอยู่นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่าเงินมีนะเก็บนะคุณถ้าสมมติว่าคือเรื่องของการเงินคุณนะมันยังเขาเรียกว่าอะไรมันมันยังมันมีเงินหมุนเวียนดีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าคุณไม่เก็บแต่มันก็จะออกหมดเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินต้องระมัดระวังนะคะใช้จ่ายให้มัน ให้มันมีเก็บอะให้มันเก็บอะให้มันได้เก็บนะคะไม่งั้นถ้าใช้ไปมันได้มาง่ายหรือว่าได้มาไวก็จริงได้มาเป็นก้อนก็จริงได้มาเยอะก็จริงแต่มันก็ถ้าคุณไม่เก็บมันก็จะไหลออกหมดนะนะคะตามนั้นเลยนะคะ จบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ